คุณผู้ชมฮะเดี๋ยวให้คุณพลอยก็พาไปดูคนหน้าตาดีนะฮะและเป็นคู่รักกันด้วยร่วมกันทำบุญด้วยใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ หน้าตาดีจิตใจดีด้วยเรากำลังพูดถึงคู่รัก NY นะคะณเดชน์กับญาญ่านั่นเองก็เขาเรียกกันคู่รัก NY ใช่เป็นชื่อย่อไงณเดชน์ญาญ่าค่ะสองคนนี้เนี่ยเราเห็นเขาควงคู่กันทำบุญอยู่ตลอดอยู่แล้ว
แหม NY ด้วย จริงเหรอเขาเรียกงี้เหรอ ครับ
ล่าสุดนี่เห็นบอกว่าเปิดบัญชีคู่นะคะไม่ได้ว่าจะสร้างครอบครัว
โอ้โห เก็บเงินอะไรเงี้ย
เปล่าเก็บขึ้นมาเพื่อสร้างห้องน้ำให้วัดเขากระดาษอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราตอนนี้ยอดบริจาคมากกว่า
โอ้ สาธุสาธุ
1,500,000 บาทแล้วไปติดตามค่ะ
เยี่ยมฮะ
นี่เป็นภาพที่แม่แก้วสุดารัตน์โพสต์ในอินสตาแกรมนะคะ
1.5 ล้าน กว่า
คุณแม่ของคุณณเดชน์ค่ะเป็นรูปบัญชีธนาคารหลังจากมีสายบุญเนี่ยเข้ามาร่วมทำบุญกันอย่างต่อเนื่องโดยระบุข้อความว่าปิดบัญชีบุญปลดทุกข์แล้วครับ เบ็ดเสร็จเนี่ยยอดคือ 1,583,753 บาท 81 สตางค์ถือเป็นยอดที่เกินความคาดหมายมากมายมหาศาลนะคะก็มีแต่คนหลั่งไหลส่งกันเข้ามาเพื่อร่วมบุญปลดทุกข์ในแดนพุทธสถานวัดเขากระดาษอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทราที่เป็นวัดร้างมานานแล้วก็ผุพังไปตามกาลเวลาค่ะสิ่งแรกที่พระคุณเจ้าจะบูรณะนะคะก็คือห้องน้ำ หรือห้องปลดทุกข์ที่ใช้การไม่ได้เลยมีแต่โครงสร้างที่หลงเหลืออยู่ให้เห็นและทุกท่านก็ได้ปลดทุกข์ให้เหลือแต่สุขไปทุกลมหายใจตลอดกาลขอกราบอนุโมทนาสาธุกับทุกท่านทุกปัจจัยด้วยเทินสาธุแฮชแท็กบุญปลดทุกข์วัดเขากระดาษอำเภอท่าตะเกียบจังหวัดฉะเชิงเทรานี่คือสิ่งที่แม่แก้วโพสต์เอาไว้นะคะ
นะฮะและล่าสุดเนี่ยอย่างคุณณเดชน์เนี่ยออกมาขอบคุณแฟนคลับแล้วก็ผู้มีจิตศรัทธานะครับที่ร่วมบริจาคเงินสมทบสร้างห้องน้ำวัดเขากระดาษจนยอดเนี่ยทะลุไปเกิน1.5 ล้านนะครับซึ่งไม่คาดคิดว่าคนเนี่ยจะให้ความสนใจร่วมมาทำบุญกันเยอะขนาดนี้แล้วเดี๋ยวจะแจ้งวันที่จะนำเงินไปถวายวัดอีกครั้งผ่านอินสตาแกรมส่วนตัวของคุณแม่นะครับหลังจากนี้ต้องวางแผนการจัดการเงินในส่วนนี้เนี่ยให้มันเหมาะสมเพื่อป้องกันการเกิดปัญหาเนื่องจากจำนวนเงินมันสูงนะครับแล้วจะแจ้งรายละเอียดการใช้จ่ายทุกครั้งเพื่อให้มั่นใจว่าทุกบาททุกสตางค์เกิดประโยชน์จริงๆซึ่งส่วนใหญ่เรื่องเงินเนี่ยคุณแม่แก้วก็จะเป็นคนดูแลจัดการให้ทั้งหมดแล้วก็สามารถสอบถามได้โดยตรงทางอินสตาแกรมเลยนะครับ
ค่ะ ค่ะอนุโมทนากับทุกๆท่านที่ร่วมบุญด้วยนะคะ
ใช่ครับนะฮะไปดูอีก